โอเคก็ขอสวีดัสสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมทุกคนก็ได้เห็นคลิปข้างต้นแล้วเนาะซึ่งนะครับผมเราจะทำคลิปนะครับผมที่แบบว่าลอยไปหาอาบอบนวดเนาะ <laughs> ไม่ใช่สิ ทำคลิปนะครับผมกระโดดลอยเหมือนซูเปอร์แมนนะครับผมฟูฟ้าฟูฟ้าฟูฟ้านะครับผมก็อย่างเท่เลยนะฮะ ก่อนที่จะไปดูวิธีทำนะครับผมใครที่เพิ่งเข้ามานะก็ช่องเราทำเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือเนาะก็จะมีตั้งแต่พื้นฐานนะครับผมปูไปถึง CG เลยนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็กดติดตามเอาไว้ได้เลยนะครับผมโอเค อ่ะก่อนจะไปดูวิธีทำกันนะครับผมก็กดไลค์กด Subscribe นะผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับผมซึ่งไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย
Okay.
โดยการถ่ายนะครับผมจะถ่ายประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเปิดให้กับทุกคนดูก่อนกันแล้วกันนะฮะ ก็คือถ่ายแล้วก็แสดงไปเรื่อยๆนะครับผม โดยใจความสำคัญจะอยู่ตรงนี้ครับ เห็นไหมทุกคนได้สังเกตหรือเปล่าครับ ก็คือเราจะค้างไว้อยู่ตรงนี้นะครับก่อนที่เพื่อนผมจะกระโดดนะครับผม จะค้างกล้องไว้ตรงนี้นะเราให้เพื่อนผมหลบไปนะฮะ แล้วเราค่อยยกกล้องขึ้นนะครับเหมือนทำเหมือนตอนที่เรามองเขาอยู่บนฟ้านะฮะ
Okay.
หันไปหันมาฟึบฟ้าฟึบฟ้าอย่างนี้นะครับ โอเค โดยการถ่ายก็มีประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไป เข้าสู่การตัดกันเลยครับ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าโปรแกรมแล้วนะครับผมโปรแกรมตัดต่อที่ช่องเราใช้เป็นประจำก็คือโปรแกรม KineMaster นะครับผมอ่านผิดอ่านถูกไม่รู้เนาะอ่านผิดก็ขออภัยด้วยภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่ง ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็เอาไฟล์วิดีโอเนาะซึ่งใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกนะครับผมไม่รู้ว่าไฟล์วิดีโอหาจากตรงไหนนะครับผมเรากดไปที่ตรงนี้ครับกดตามผมเลยเนาะไปที่ Media ครับ ก็ไฟล์วิดีโอเราก็จะอยู่ในหน้าหลักเนี้ย ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เรานะครับผมกดกอนะครับผมเลื่อนไปตรงที่เพื่อน เรากระโดดขึ้นมาเนาะ อ่ะค้างท่านี้นะครับผม แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผม กดไปที่เจ้าตัวนี้ครับกดตามผมเลยนะให้มันขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ซึ่งขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ไปที่นะครับผมจับภาพและบันทึกตรงนี้ครับผมเมนูแรกเนาะ ก็คือ มันจะทำการแคปหน้าจอนะครับผม รูปภาพรูปนี้เนาะไปไว้ที่ตัวเครื่องของเรานะครับผม โดยเรานะครับผมทำการแคปหน้าจอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็กดที่ไฟล์วิดีโอเนาะแล้วกดไปที่รูปกรรไกรครับ กดไปที่เมนูตรงนี้นะครับผมที่มันเขียนว่าแยกที่หัวอ่านตรงนี้นะครับผมก็คือมันจะแบ่งครึ่งเนาะทำไมถึงตัดแบ่งครึ่งนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำต่อเนาะเราจะได้รู้ตำแหน่งนะครับผมว่าที่เราได้คัดภาพมันอยู่ตรงไหนนะครับผมโอเค ซึ่งเราจะเอาภาพที่เราแคปนะครับผมไปทำอะไรนะครับผมก็ไปดูที่ขั้นตอนต่อไปเลยครับ โอเคส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็มาที่การไดคัตภาพนะอันนี้คือผมไดคัตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมีแค่ตัวของเพื่อนผมเนาะรูปฉากข้างหลังข้างๆแล้วก็หายไปนะครับผมซึ่งใครนะครับผมไดคัตภาพยังไม่เป็นเนาะผมก็ได้มีคลิปสอนนะครับผมซึ่งผมก็จะมีเว็บไซต์หนึ่งเนาะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากนะครับผมซึ่งผมก็จะใช้เว็บไซต์นี้นะครับผมไดคัตภาพอัตโนมัติทุกคลิปเลยนะครับผมที่ผมได้ทำเนาะ โอเค ในการที่เราไดคัตภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมแอปอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ผมใช้ในการตกแต่งภาพนะครับผมก็คือแอป PicsArt นะครับผมซึ่งนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครไม่รู้ว่าจะโหลดยังไงหรือว่าพิมพ์ชื่อนะครับผมค้นหาใน Play Store ได้เลยนะครับผมแอปนี้ก็ผมใช้งานมาตลอดเนาะโอเค ซึ่งถ้าโหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะมีหน้าลักษณะอย่างนี้นะผมนี่ผมไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเนาะมันก็เลยจะมีลักษณะแบบนี้นะครับผมให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับ โดยการกดขึ้นมาแล้วนะครับผม ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราไปที่ตรงนี้ครับ ภาพพื้นหลังตรงนี้เนาะที่มันเป็นรูปกระดานหมากฮอตตรงนี้เนาะกดไปเลยครับ โอเคถ้าเรากดเข้ามาแล้วนะครับผม ลักษณะเครื่องมือนะครับผมมันก็จะอยู่ข้างล่างนี่เนาะมีให้ใช้มากมายเลยนะครับผม ส่วนเครื่องมือที่เราจะใช้นะครับผมให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้เนาะที่มันเขียนว่าเครื่องมือเนาะ กดไปเลยครับ เราจะเริ่มทำการนะครับผม ตั้งค่าหน้าจอนะครับผมจะเลือก คำสั่งว่าตัดรูปตรงนี้เนาะ โดยไฟล์วิดีโอของเรานะครับผมเราใช้ที่ 16:9 เนาะเราก็กดไปที่ 16:9 ครับ แล้วก็กดเช็คถูกข้างบนนี้นะครับ พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ขนาดนะครับผม 16:9 ขึ้นมาเลยนะครับผมโอเค ถ้าใครทำไม่ทันนะครับผมหรือว่าผมสอนไม่เข้าใจนะครับผมก็พยายามเนาะกดกอไปข้างหลังดูอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคโอ้ฟูดกอแม่งโคตรบ่งบอกอายุได้เลยนะครับ <laughs> ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้เราปัดข้างล่างตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่าเพิ่มภาพถ่ายนะครับผมให้ทุกคนกดไปเลยครับ โอเคเราก็เพิ่มภาพถ่ายนะครับผมที่เราได้คัดมานะฮะ ส่วนใครนะครับผมเพิ่มภาพถ่ายแล้วมันหาไม่เจอเนาะให้เรากดไปที่ตรงนี้ครับที่มันเขียนว่าเมื่อเร็วๆนี้นะฮะ แล้วกดไปที่อื่นๆตรงนี้ครับ มันจะมีให้เราเลือกนะครับผมมีไฟล์นะครับผมตัวจัดการไฟล์คลังภาพเนาะ โอเคของผมน่าจะอยู่ตรงที่ดาวน์โหลดตรงนี้แหละ กดเพิ่มเข้าไปข้างมุมขวาข้างบนเลยเนาะ โอเคผมก็หาเจอแล้วนะครับผมมันก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับผมมีแค่ตัวเพื่อนผมเนาะตัวเปล่าๆเลยนะฮะ เราก็ทำการขยายครับ ขยายให้พอดีจอเลยเนาะ โอเค ส่วนขั้นตอนต่อไปนะให้เราปัดไปที่ข้างล่างเนาะเมนูข้างล่างนะครับผมมันจะเขียนว่า Effect ตรงนี้นะครับผม ให้กดไปที่คำว่า Effect ครับ โอเค พอถึงหน้า Effect แล้วนะครับผม ถ้าเป็นไปได้นะครับผมถ้าเราใช้โปรแกรมนี้เนาะพยายามเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้ก็ดีนะครับผมเพราะว่าบาง Effect เนาะมันจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเชื่อมเนาะ โอเค เราก็กดไปข้างล่างครับ เลื่อนตรงที่เป็นตัวหนังสือตรงนี้เนาะ ก็ไปตรงคำว่าไม่ชัดตรงนี้ครับ ก็ เลือกมันสุดท้ายเลยเนาะ แล้วกดไปอีกทีครับ ก็ปรับให้มันไม่ชัดเนาะเบลอๆหน่อยนะฮะ ก็เหมือนตอนที่เราดูในหนังเนาะบินอยู่บนฟ้าแล้วแบบสายตาเรามันจับไม่ทันมันจะดูแบบไม่ค่อยชัดเนาะ โอเคผมจะเอาประมาณนี้ก็แล้วกัน ถ้าทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันจะมีปุ่มเช็คถูกอยู่ข้างมุมขวาเนาะก็กดไปเลยครับ แล้วก็กดเช็คถูกอีกทีนึงครับ แล้วก็กดไปที่ลูกศรตรงนี้ครับมุมขวาที่เดิมเลยครับ ขอกาตัวนี้ออกก่อน แล้วก็ทำการกดคำว่าบันทึกตรงนี้ครับ กดบันทึกอีกที ตอนนี้มันก็บันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมจะไปขั้นตอนต่อไปเลยก็แล้วกัน โอเคตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็คือขั้นตอนในการตัดต่อเนาะ ก็ ขยับมาที่คลิปที่เราตัดทิ้งไว้เลยนะครับผม โอเค ตรงข้อต่อพอดีเลยนะฮะ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะฮะให้เราทำการขยับเนาะ ลบตรงที่เพื่อนเราวิ่งไปออกนะฮะ อ่ะลองเปิดให้ดูก่อนก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมคลิปมันจะต่อเนื่องพอดีเลยนะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อไปก็กดไปที่ layer ครับ เอาภาพที่เราได้คัดมาเนาะลงมานะฮะ ก็ไปที่ PicsArt ที่เราบันทึกไว้เนาะ เอาลงมาเลยครับ ก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้นิ้วโป้งสองข้างนะครับผมทำการขยายเนาะ จะได้ทำรายละเอียดที่มันยิบย่อยง่ายมากขึ้นนะฮะ โอเค แล้วก็ขยับนะครับผมให้ตัว ที่เราเอาลงมาเมื่อกี้เนาะตัวที่เราได้คัดนะครับผมให้ตรงกับ เจ้าตัวที่เพื่อนเรากำลังกระโดดเนาะ ไม่ต้องตรงมากก็ได้เนาะเอาแบบคร่าวๆนะฮะ โอเค พอตรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ทำการตัดส่วนที่ไม่ใช้ทิ้งเนาะ เราจะรู้ได้ไงนะครับผมว่าต้องตัดส่วนไหนเนาะอันนี้ก็แล้วแต่ คลิปของแต่ละคนเลยนะครับผมไม่ตายตัวเนาะแต่ก็ดูของผมเป็นแนวทางก่อนก็แล้วกันผมก็ไม่สามารถให้คำตอบได้ทั้งหมดเนาะ ก็คือลองกะดูก็แล้วกันนะฮะของผมจะเอาสักประมาณแค่นี้พอนะฮะ ลองค่อยๆตัดไปทีละนิดเนาะ ลองกดเปิดดูก่อน โอเค ขยายอีกนิดนึง ผมจะเอา ถึงตอนที่ผม เงยกล้องขึ้นพอดีเนาะ ส่วนขั้นตอนต่อไปครับให้เรากดไปที่ layer ตรงที่เป็น die cut ภาพเนาะแล้วกดไปที่รูปกุญแจตรงนี้ครับ พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับให้เราเลื่อนไปให้สุดตรง layer ของเราเลยครับ แล้วก็ขยับเจ้าตัวภาพนี้ครับขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นไปจนสุดเลยนะจนไม่ให้เห็นเท้าเลยนะครับผม โอเคไหนเราลองเปิดดูก่อนสิ โอเค ถ้ามันช้าไปนะครับผมให้เรากดไปที่ตัว layer นี้เนาะแล้วก็หดขนาดให้มันมาสั้นลงอีกนิดนึงนะครับผมเพื่อเพิ่มความเร็วในการที่มันจะลอยขึ้นเนาะ ไหนลองดูดิ ผมว่ามันช้าไปผมต้องการเร็วอีกนิดนึง โอเค ไหนดูซิ ตอนนี้ก็ได้ตอนที่กระโดดไปเรียบร้อยแล้วครับผม โอเค ส่วนขั้นตอนการที่เราจะเห็นเขาบินบนฟ้าได้นะครับผม ก็คือนะฮะ เราก็ทำคล้ายๆกันครับผม แต่จะแตกต่างตรงที่ เราจะทำเป็นแนวตั้ง เอาภาพที่ได้คัดมาเป็นแนวนอนเนาะ ซึ่งก็ทำตามผมเลยนะครับ ก็กดไปที่ Layer ครับ กดไปที่ Media แล้วเอาภาพที่เราได้คัดมาเนาะ เอาลงมาอีกทีนึงนะครับผม เปลี่ยนจากส่วนแนวตั้งนะครับผม ให้เปลี่ยน เป็นแนวนอนเนาะ แล้วหดขนาดลงนะครับ หดขนาดลงให้เล็กพอประมาณเนาะ ก็ตามความต้องการของแต่ละคนเลยนะครับผม อันนี้ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผม ขยับองค์ประกอบให้แบบซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายนี่ก็แล้วแต่ทุกคนเนาะ อันนี้ผมจะเริ่มตั้งแต่จุดนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็กดไปที่ลูกกุญแจตรงนี้ครับ พอกดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ โอ้ย หลุด กดใหม่ กดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ขยับ มาสักนิดนึงเนาะ แล้วก็ ลากรูปภาพข้างบนนี้เนาะ ให้มาสุด อีกทางนึงนะครับผม อ่ะ ลองกดปิดดู มันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ มันจะเหมือน ดูทันหรือเปล่า มันจะเหมือนแบบว่าบินผ่านไปนะครับผม โอเค คร่าวๆก็มีประมาณนี้นะครับผม ก็สามารถดูเป็นแนวทางแล้วก็ไปปรับใช้ดูนะฮะ ซึ่งนะครับ ถ้าใครเห็นว่ามีประโยชน์เนาะก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ซึ่งในคลิปหน้านะ ก็จะมีคลิปอะไรดีๆนะ มาแชร์ให้กับทุกคนดูอีกก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ